สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้แขกพาไปเก็บถั่วปากอ้าที่สวนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วปลูกไว้ไม่กี่ต้นหรอกนะคะแต่ว่าเขาก็ออกลูกดกมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม เราก็จะเก็บเนาะ เก็บแล้วเดี๋ยวเอาไปแกะนะคะแกะทำความสะอาดแล้วเอาเข้าช่องฟิตไว้ทำอาหารเวลาเราจะกินก็เอาออกมาทีละถุงทีละถุงแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้ปลูกเองแบบปลอดสารนะคะน้ำก็ไม่ได้รดค่ะทุกคน ผักสวยงามนะคะสาเหตุที่น้ำไม่ได้รดเพราะว่าที่เมืองนอกนี่อากาศหนาวเย็นช่วงกลางคืนเนาะดินข้างล่างเขาก็จะชื้นค่ะท่านผู้ชม จริงๆแล้วสตอนี่หลายๆท่านก็อยากรู้รสชาตินะว่ากินสดมันเป็นแบบไหนจริงๆแล้ว ถ้าคิดง่ายๆมันก็เหมือนกับเรากินสตอนั่นแหละค่ะแต่ว่าสตอมีกลิ่นที่แรงกว่าถั่วปากอ้านะคะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะพี่ๆบางคนเขาก็บอกว่าอยากเอามาทำแกงส้มเอามาทำแกงส้มน่าจะอร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูให้นะคะ คนเก็บก็เก็บซะดึงต้นขึ้นมาเลยค่ะ ดึงออกค่อนข้างจะยากนะคะเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งก็ดึงถั่วนะคะ เขาเหนียวนะคะท่านผู้ชม ที่สวนนี่คือแขกไม่ได้ทำสวนใหญ่แล้วนะคะถ้าเป็นก่อนนี้คนที่ติดตามใน ช่อง YouTube ช่องเกษตรต่างแดนนี่คือแขกทำสวนใหญ่แต่ตอนนี้ไม่มีคนช่วยดูแลแล้วก็ไม่ได้ทำมาหลายปีมากแล้วค่ะ ไม่ได้ทำสวนใหญ่มาหลายปีมากแล้วลงต้นผลไม้เอาไว้หมดนะคะท่านผู้ชมแขกก็เลือกมาทำสวนตรงสวนหลังบ้านติดกับบ้านของแขกนี่แหละค่ะสวนเล็กๆแต่ปลูกร้อยอย่างเลยค่ะเราก็ปลูกอันไหนที่เราชอบกินเราก็ปลูกไปค่ะผสมผสานไปทั้งผักไทยทั้งผักเมืองนอกนะคะปลูกเอาไว้แค่พอกินค่ะท่านผู้ชมไม่ได้ปลูกเยอะค่ะแต่ก็พยายามที่จะลงต้นผลไม้ไว้นะคะเพราะว่าช่วงนี้แขกไปซื้อกิ่งตอนผลไม้ไม่ว่าจะเป็น มะยมฝรั่งหรือว่า red currant แล้วก็ white currant แล้วก็ราสเบอร์รี่สีแดงสีเหลืองเอามาลงไว้นะคะเพื่อที่ว่าให้เหลือพื้นที่ให้น้อยที่สุดเพราะว่าแขกไม่มีเวลาที่จะมาปลูกผักปลูกอะไรแบบนี้อีกแล้วนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูเก็บถั่วไปเรื่อยๆก่อนนะคะเมื่อเก็บเสร็จแล้วแขกก็จะเอามาแกะค่ะ แกะแล้วเดี๋ยวเอาไว้ชมคลิปต่อไปนะคะว่าแกะแล้วเราเอาเก็บแบบไหนอะไรแบบไหนนะคะฝักไหนที่เขาพอเก็บได้แขกก็จะเก็บไปแล้วส่วนที่เหลือนี่นะคะ ส่วนที่เหลือแขกก็จะปล่อยไว้ให้เขาโตให้เขาแก่เต็มที่เลยค่ะ เพื่อที่เก็บอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาเข้าช่องฟิตเอาไว้ทำแบบเป็นเนื้อครีมใส่พาสต้านะคะ มันก็จะอร่อยนะคะท่านผู้ชม แต่พอเราเก็บเกี่ยวหมดแล้ว เพราะว่าถั่วปากอ้านี่เขาเป็นพืชตระกูลถั่วก็คือเป็นพืชล้มลุกนะคะท่านผู้ชม เมื่อเก็บเสร็จแล้วอะไรแล้วเราก็จะถอนต้นเขาทิ้งเลยค่ะ ยังเหลือดอกกับลูกเล็กๆนิดหน่อยก็คือเราถอนทิ้งเลยค่ะ เพื่อที่จะเตรียมแปลงดินเพื่อลงผักหน้าร้อนอย่างอื่นต่อไปนะคะ เพราะว่าแขกยังมีที่จะลงผักบุ้งจีนแล้วก็ผักชีไทยด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านรับชมอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ